มาถึงช่วงนี้พลาดไม่ได้ค่ะ กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครื่องแกงสมใจนึกนอกเหนือจากมีเครื่องแกงหลากหลายชนิดแล้ววันนี้มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์เครื่อ่งแกงไม่ใช่เอาไว้ทำแกงอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ใช
เอามาเป็นอาหารเช้าวันนี้กับแกล้มก็ได้ซาลาเปาคั่วกลิ้ง
นี่ พอแรงแหละตอนนี้นะคะในห้องของเราเนี่ยตอนนี้โอ้ยควันฟุ้งไปด้วยซาลาเปานะคะหอมชุยเลยทีเดียวเลยค่ะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะคะว่ารสชาติมันพรือแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันหอมมันพรือแต่ว่าทำไม่ได้ไงก็เลยผับอย่างเดียว
อืม ใช่ค่ะ ใช่อะ <laughs> ถ้าอยากจะกินให้ร้อยก็ข่อยซังนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้เราจะได้รวมพูดคุยกับพี่สารพีอิสโรค่ะ
ใช่
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครื่องแกงสมใจนึก ตอนนี้นั่งอยู่กับเราในรายการพิรับข่าวข้าวแล้วด้วย สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ขออนุญาตเรียกพี่แมมกันละกันนะคะ
ค่ะ
พี่แมมเนี่ยเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนอกเหนือจากพี่แมมจะพาเครื่องแกงหลากหลายชนิดวันนี้มาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังพาซาลาเปา
อืม
ไส้คั่วกลิ้งที่แบบว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยกิน
ไม่น้องสาวหนุ่ยก็ยังไม่เคยกินยังก็ยังไม่เคยเพิ่งได้ยินหนแรกก็คือเทนีเลยแหละแล้วค่ะ
พี่ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน ที่สำคัญค่ะ การนำมาวันนี้ไม่ได้นำมาธรรมดา เพราะถ้าตั้งไว้พะนีมันเย็น
ใช
ยก่ซึ้งมาเองเลยค่ะ
นี
นี่่
ควันขึ้นเลยนะคะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ
ธรรมดาที่ไหนแลกทานกใครอีไปรู้ว่าข้างในเป็นไส้คั่วกลิ้งใช่ไหม
ใช่
เอ
คือเล็บแล้วเหมือนเป็นไส้ครีมเพราะปกติก็คือแบบนี้จะเป็นไส้ครีมผิวใช่
อ สีเหลืองๆแบบเป็นหมั่นโถเลยปะเนี้ยนะ
มันค่ะแต่ทานในนี่นะก็คือเป็นไส้คั่วกลิ้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เออ ใช่ค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ เครื่องแกงส้มใจนึกแล้วก็ซาลาเปาคั่วกลิ้งเนี่ย การันตีความร้อยของร้อยเมืองสงขลานะ
อืม
แล้วก็ได้รับรางวัล The Best of สงขลาของดีเมืองสง่ขลามาด้วยไม่ธรรมดา
นี
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาได้รวมพูดคุยกันเริ่มที่ความเป็นมาของการตั้งกลุ่มก่อนค่ะพี่แหม่มว่าที่มาของส้มใจนึกของดีเมืองสงขลาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นผือคะ
ค่ะ ขอสวัสดีนะคะค่ะเอ่อพี่แหม่มนะคะสารพีอิสโลนะคะ ประธานกลุ่มของวิสาหกิจเอ่อเครื่องแกงสมใจนึกนะคะด้วยคำว่าสมใจนึกก็คือไม่มีเชื้อใครหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเธอคิดว่ามันเป็นอ่าอะไรที่ว่ามันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างอะนะเราทำแหล่สมใจนึกนะคะพี่แหม่มก็ได้ตั้งกลุ่มมาตั้งแต่ปีสองสองห้าสี่เจ็ดนะคะก็เอ่อตอนนั้นเราก็ทำเป็นตัวนำแกงนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เราตอนหลังมาพัฒนาก็มีตัวเครื่องแกงทั้งหมดประมาณ สิบสาม สิบสี่ ตัวนะคะพอเรา
อื
อืม
ก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ
ม
ก็เอ่อการจะทำกลุ่มของพี่แหม่มเนี่ยจะทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำคือเราจะส่งเสริมให้คนในชุมชนและกลุ่มเกษตรกรปลูกนะคะปลูก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วัตถุดิบเพื่อส่งมาให้ทางเราแปรรูปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็อยู่ในกระบวนการกลางน้ำนะคะ
อืม
แล้วก็มีกระบวนการปลายน้ำก็คือการตลาดของเรานะคะค่ะ
ค่ะ
อืมก็เลยเป็นที่มาของเครื่องแกงส้มใจนึกคือหมายถึงอยากจะให้ร้อยส้มใจนึกก็ต้องเครื่องแกงส้มใจนึกนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมที่นี่พี่แหม่มค่ะการพัฒนาสู่การขึ้นทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครื่องแกงส้มใจหนึ่งเนี่ยค่ะเรามีการพัฒนาพันธุ์ผือบางค่ะ
ค่ะ
ค่ะด้วยทางกลุ่มของเครื่องแกงสมใจนึกนะคะตอนแรกเราก็ทำกันอุตสาหกรรมในในขนาดเล็กก็คือแบบว่าทำกันในกลุ่มของเราเองนะคะพอตอนหลังก็คือได้เข้าไปจดทะเบียนโอท็อปนะคะแล้วก็คัดสรรดาวนะคะ
ค่ะ โอ
อืม
คัดสรร้ดาวได้รอบแรกก็ได้ห้าดาวเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้การสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนนะคะในการปรับรูปแบบแล้วก็ในการพัฒนาการยืดอายุโดยทางกรมการพัฒนาชุมชนเขาก็ได้กิ
อืม
ประสานทางมหาลัยอะไรก็มาช่วยนะคะในการยืดอายุโดยของเรานี่จะไม่มีสารกันบูดนะคะแต่ของเรามีอายุอยู่ได้หนึ่งปีนะคะ
ค่ะ อืม
โดยใช้นวัตกรรมค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
โดยทางมหาลัยบางทางกระทรวงอุตสาหกรรมบางแล้วก็ทาง ฮาลาน
ค่ะ
ของทุนวิทย์นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาช่วยหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ค่ะ
พัฒนาบรรจุภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์รูปลักษณ์ต่างหลายเมื่อก่อนก็ทำก็ไม่ค่อยสวยนะคะโดยข่าว
อืม
อืม
โครงการต่างๆนะคะก็ได้มาช่วยตรงนี้ซึ่งซึ่งตอนที่ว่าพัฒนาเนี่ยเราพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำนะคะซึ่งทางกระทรวงของเกษตรนะคะเกษตรของอำเภอ
ค่ะ
ได้เข้ามาช่วยในการดูแปลงเกษตรกรนะคะให้
อืม
อืม
ปลูกในระในในมาตรฐานของ จี เอ พี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะทำให้เราได้มีวัตถุดิบที่ปลอดสารพิษนะคะแล้วก็
อ๋อ
โดยทางมหาลัยอะไรต่างๆก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการยืดอายุการเก็บรักษาค่ะเลยทำให้มีเครื่องแกงที่หลากหลายและมีอายุที่อยู่ได้นะคะค่ะ
ค่ะ อ
ค่ะ แต่บรรืยากาศอย่างที่เห็นในภาพ
ม
insert ที่เราใส่อยู่ขณะนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าใส่หรือไม่ใส่แมส อันนี้เราถ่ายทำก่อนจะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
ใช่
ใช่
เป็นภาพ
แล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นแฟ้มภาพ ก็จะได้เห็นกระบวนการขั้น
อืม
ค่ะ
ตอนของการทำนะคะ
นี่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะพี่โอลองแล
ค่ะ
เออ นี่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่แหม่มบอกค่ะ ได้รับมาตรฐานต่างๆมากมาย
อืม
มีสถาบันวิจัย มหาวิทยาลัยเข้ามาดูแล แล้วก็ควบคุมคุณภาพ
อืม
ถ้าถามถึงเครื่องแกงตอนนี้ค่ะพี่แหม่ม มีกี่ชนิดแล้วก็มีอะไรมั่งคะ
ค่ะตอนนี้เครื่องแกงของเราก็ได้ได้พัฒนามาตอนตอนแรกเราก็ทำเป็นน้ำแกงส้มนะคะเป็นน้ำแกงสำเร็จรูปค่ะ
ค่ะ อ่ะน้องสาว
อืม
ซึ่ง
หยิบขึ้นมาได้ได้เลยอ่
น้ำแกงส้
ซึ่งตอนแรก
า
ม
อ่าก็ เป็นน้ำใช่
อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะของเราจะใช้มะนาวสดเราคั่นเองนะคะเราไม่ได้ซื้อ
อ๋
ค่ะ
มะนาวขวดอะไรนะ
อ
อ๋อ
คะเราจะคั่นมะนาวลูกเลยค่ะก็ตัว
ค่ะ
อ๋อ
นี้ก็คือจะมีแกงส้มแล้วก็ต้มยำตรงน้ำแกงสำเร็จรูปนะคะแล้วก็ต้มส้มโนด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นี่
อันนี้คือตัวสำเร็จรูปนะก็ต้มส้มโนดนะคะคือใช้อ่าคือใช้
เออ มีต้มส้มโนดลาว
โอ
น้ำส้มโนด้เลยนะคะตัวเนี้ยนะคะหนึ่งซองผสมน้ำซองซองพอเดือดใส่ปลาใส่ผักกินได้เลยแ
อืม ค่ะ อ
ค่ะ
ต่ถ้าเกิดว่าเราชอบชูรสหรือว่าชอบหวานวันนี้เราก็แตะลงไปนิดเดียวนอกนั้นก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
า
โอ
อ
นะคะส่วนต้ม
้
า
ส้มเนี่ยจะมีตะไคร้หอมอะไรเป็นชิ้นอยู่แล้ว
อืม อันนี้ต้มส้มนะคะ
นะคะ ค่ะแกงส้มนะคะ
นี่
เอาไว้ลอกคนที่บ้านได้เลยว่าฝีมือเราเอง
อ่าค่ะก็คือ เหมาะกับอ่าเหมาะกับแม่บ้านยุคไหมในเราเวลาหน่อยนะคะ
แม่บ้าน ไม่ พี่แหม่มต้องเรียกว่าคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นดีวะ
อ่า
ก็สามารถเริ่มต้นกันได้
โคตรลายแรงลาวปะนั่น นะคะสำหรับแม่บ้านยุคไหมนะคะก็คือ
ค่ะ
อืม
ว่า หนึ่งก็คือความปลอดภัยสองก็คือเราได้ทำกินเองนะคะ
อื
ใช
เป็นการประห่ยัดหนึ่งซองเนี่ยจ่ายปลาครึ่งกิโล
ม
ค่ะ
นะคะ จะได้ประมาณสามถึงสี่สี่คนถึงห้าคนทานนะคะ
อืม ค่ะ
เออแม่บ้านยุคใหม่อย่างที่พี่แหม่มบอกไงมันช่วยประหยัดเวลา
ค่ะ
เพราะบางคนเนี่ยเลิกงานไว เลิกงานหนเย็นให้มานั่งทิ่ม่เครื่องอยู่แล้วก็
ใช
ใช่ค่ะ
ว่าให้ได้กินเที่ยงคืนพอดี
ค่ะ
มา <giggles>
เอ อ นี่แหละสะดวกรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือที่จะเป็นน้ำ
อืม
บางคนที่มี skill ของการทำกับข้าวขึ้นมานิดนึงเราก็จะมีอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกเนี้ยค่ะ จะมีเครื่องแกงอ่าคั่วกลิ้งนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ผัดเผ็ดค่ะ เนี่ยค่ะคั่วกลิ้งผัดเผ็ดแกงไตเอ่อแกงไตปลาตัวนี้ตัวนี้แกงไตปลานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือแกงไตปลาคู่กับน้ำยา
อื ม
ตัวนี้ต้องคู่กัน
ว้า
อ๋อ ต้อง
แล้ว
วนี่นุ่มจีน
โคกัน
อ่า
และนี่เนอะ
ต้องโคกัน
แล้วก็กะทินะคะ มีแกงกะทิแล้วก็มีแกงเขียวหวานนะคะ
นี่ อ๋อ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบสำคัญเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะว่าเหมือนอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่องแกงมัสมั่นนะคะ
ค่ะด้านหลัง ค่ะ
ก็คือมีตะไคร้กี่เปอร์เซ็นต์ เครื่องเทศกี่เปอร์เซ็นต์ พริกตาแดงกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ย แล้วก็อีกหลายอย่าง แล้วก็เทสำคัญต้องบอกค่ะว่ามีเครื่องหมายตาฮาลาลนะคะนี
ฮาลาล อิส่ลามทานได้
ใช่ค่ะ เพราะต้องบอกว่าสุกลุ่มวิสาหกิจของเขาเนี่ยตั้งอยู่ในสะเดา
ค่ะ
ลูกค้าที่ว่ามาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
มาเลค่ะ
มาเลเซีย
มาเลมาด้วย
ค่ะ
นี่นะคะฮาลาล
อืมการันตีความร้อยคือ อย่างที่พี่แหม่มบอกคือสมใจนึก
ใช่ค่ะ
ซองเดียวจบ
ครบทุกรส
ครบทุกอย่างที่เหลือแค่ไปใส่
ค่ะ
อืม
เครื่องปรุงเอาเอง
แล้วก็ต้องบอกว่า แพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยถือว่าดีฮารุฮาราเขาเรียกว่าฮารุฮาราอ๋อ
หรูหรา
<chuckles> ภาษาเราเนี่ยฮารุฮารามากๆเลยนะคะ
ค่ะ
นี
เออ่
เขาบอก
นอกเหนือจากซื้อในท้องตลาดแล้วเห็นว่ามีส่งขายออนไลน์ทั่วประเทศด้วยใช่ไหมคะเป็นบันพือบางคะตอนนี้ตลาดของเรา
ค่ะ ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ เอ่อ ได้ตอน อ่า ผู้ว่าทรงพลนะคะ ท่านได้เล็งเห็นถึงกลุ่มได้ลงมาที่กลุ่มแล้วก็เจอปัญหาก็คือท่านก็ได้สนับสนุนนะคะ
ค่ะ อืม
โดยตั้งเป็นโครงการ เอ่อ เครื่องแกงออร์แกนิกเพื่อการส่งออกนะคะ
อืม
ก็ได้ประสานกับทางเกษตรจังหวัดได้ส่งทางกลุ่มเกษตรให้ไปดูแลแปลงมันที่ปีบอกอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งตอนนี้ของเราก็คือการที่ว่าอายุอยู่ได้หกเดือนหนึ่งปีอะไรนี่ทุกอย่างเรามีใบเซอร์นะคะเราผ่านห้องแลบมาแล้ว
อ๋อ
เราไม่ได้เล้งปากเป่าว่าของเราอยู่ได้เท่านู้นเท่านี้นะคะ
นี่ ใช
ค่ะ
่
ค่ะ เราผ่านเรามีใบเซอร์นะคะ เสร็จแล้วก็คือว่าตอนนั้นก็ได้รับการสนับสนุนให้เป็นเครื่องแกงส่งออกนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คือจะมีลูกค้าของเครื่องแกงส่งออกก็จะมีกลุ่มของลูกค้าที่เราส่งอยู่นะคะ
ค่ะ
เหมือนกับทางมาเลเซียแบบ
อืม โอ
อ๋
นี้ค่ะ แล้วก็จะ
้
อ
มี trader ของทางมาเลเซียนะคะ ส่งไปทางอเมริกาค่ะ
โอ
อืมนี่ฟังแล้วขนลุกเลย
ค่ะ
้
คือเป็น trader เลย
ค่ะ
ใช่ต้อง
นะคือส่ง
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยคั่วกลิ้งแบบนี้ใครจะคิดว่าสามารถส่งออกไปตลาดโลกได้
ออกเลยนะ ส่งทางไทยส่งตลาด
ค่ะ
เออ
โลกที่สำคัญร้านค้าร้านจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้แพร่หลายขนาดไหนอะคะ
ค่ะ สำหรับร้านจำหน่ายในประเทศไทยก็ได้รับโอกาสจากสมเด็จพระเทพนะคะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
เสด็จมาแล้วเขาพาเครื่องแกงโอท็อปไอ้เครื่องแกงเนี้ยไป
ค่ะ
เข้าเฝ้านะคะ ท่านก็ได้ทรงโปรดนะคะให้เข้าไปจำหน่ายในร้านภูฟ้า
ค่ะ อ๋อ
อ
อ๋
นะคะ
ื
ค่ะ แล้ว
อ
ม
ก็ในห้าง
นี่
ตอนที่ว่าผู้ว่าทรงพลทำโครงการของจังหวัดนะคะ ก็ได้เข้าไปขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
ค่ะ ตอนนี้ก็คือภูเก็ตจังไรนี่ก็เข้าไปซื้อในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
อืม
ที่กรุงเทพก็คือร้านผู้ฝากตลาดอตกนะคะส่วนเชียงให
ค่ะ
ค่ะ
ม่ก็จะเป็นห้างริมปิงนะคะ ห้างตันตาพันธ์นะคะ
อ๋อ
คือเอาง่ายๆตอนนี้
นี่
ค่ะดอย
คือหาซื้อได้ตามท้องตลาด
ค่ะรถลานดอยค่ำนะคะ
โดยคำก็มีกัน
ทั่วไป
ค่ะ
แล้ว โอ้ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเรามาก
เก่งมาก
ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากได้อยากจะได้โปรโมชั่นเนาะเนื่องจากร้านค้าทั่วไปแคปหน้าจอพิรับขับเขาแล้วก็ส่งไปที่เพจเครื่อง
ค่ะ เข้าไป
ใช่
แกง
ในเพจ
ค่ะ
สมใจนึกอย่างที่บอกว่ามีใบเซอร์
ค่ะ
มีการันตีความร้อยที่โซ่เนี่ยก็จะมีการันตีรางวัลนะคะ
อืม
The Best of songkhla การัน
ค่ะ
นี่
ตี
เป็น
ขึ้น
อยู่ด้วยใน
สินค้า
ได้เลยนะคะ
นี้
ค่ะ
นี่อยู่ด้านบนนี่
ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนี่นะคะ จะมีวิธีปรุงนะคะสำหรับคน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำไม่เป็นเจอไปแล้วทำพือลาวทำกับคุณลุงไหมเนาะเราก็จะมีวิธีปรุงส่วนผสมทั้งหลายว่าต้องใส่เนื้อเท่า
อ๋อ ค่ะ นี่
มือไม่มากๆ
ไหร่
ไม่ขี้ฮกเลยนะคะ
ใส่เครื่องแกง เป็นยังไงนะคะ
ขนาดบอกเลยว่านี่แค่เช็คอะไรนี่ก็คือง่ายๆแล้ว
ใช
ค่ะ
ยังไม่พอ่มีวิธีปรุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เป็นขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็บอกเรียบร้อยว่าแต่ละอย่างเนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรได้มานี่ยัง
ใช่ มันในหยกยกตัวอย่างวิโอนะ
ค่ะ
อันนี้เขาบอกน้ำกะทิกลองสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
น้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบ เครื่องแกงหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็เนื้อสามร้อยกรัม มันฝรั่งสองร้อยกรัม ถั่วลิสงสองร้อยกรัม กระทะตั้งไฟ โอ้ย คือบอกตั้งแต่ตอน
เราบอกด้วยว่านี่เป็นเครื่องแกงมัสมั่นแน่นอนเป็นแกงมัสมั่นมัน
ค่ะ
ใช
เป็นพันนี้คือเครื่องแกง
่
น้ำยาขนมจีนค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปักใต้นี่ก็
อ
ค่ะ
เหมือนกันเกิดแบบอยากกินนุ่มจีนจังแต่
า
ค่ะ
ว่าทำน้ำยาอะไรดีนี่ละค่ะสมใจนึกเครื่องแกงน้ำยานุ่มจีนบอกเรียบร้อยทำไอไรไซพันธุ์พืชที่สำคัญนั่นว่ามีที่เป็นกลองสำเร็จรูปด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะมีอ่า
อามีด้านหน้า
รบกวน
อ่ามี
นะคะ
มีอยู่ข้าง
ด้านหน้านะคะ
มีด้านหน้าเดี๋ยวให้
หน้า
เอ่อ
ให้ตากล้องของเรา
อันนี้
จับภาพได้เลยค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยมีครบทุกอย่างน้ำยาไตปลาเส้นนุ่มจีนเป็นกลองเป็นแพ็กจิตไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นแพ็กเกจนะคะ
อ
เลย
สำหรับเป็นของฝากนะคะสำหรับเป็นของฝากนะคะ
า ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าเลยนะคะอา
เอ่อเป็นของฝากสำหรับเป็นของฝากว่าเออ
ด้านหน้าแต่เป็นกลองอยู่เลยนะคะ
เราจะเสิร์ฟเซตขนมจีนแกงใต้เนี่ยไปฝากซึ่งคนใต้บ้านเรานะถ้าเป็นน้ำยาปักใต้นะคะ
อืม ค่ะ
ตัวเซตตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวกลองยาวๆอันนะคะ
อ่าค่ะ ถ้าเป็นน้ำยาปักใต้มันจะต้องกินโคกันน้ำแกงน้ำยาขนมจีนกับแกง
ใช่ไหม
อา
ไตปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยน้ำแกงน้ำยาขนมจีนเนี่ยแค่ใส่กะทิลงไปตามปริมาณที่บอกข้างหลังนะคะเนื้อปลามันจะมีอยู่ข้างในแล้ว
อืม ค่ะ
แค่ไปต้มให้เดือดให้สุกแล้วก็ตั้งให้เย็นแล้วก็เนื้อปลามันก็จะฟูจะข้นขึ้นมาเอง
อืม อ
อ
ไม่ต้องเติมอะ
ื
ื
ไรนะคะ
ม
ม
ส่วนแกงไตปลาตัวนี้ก็คือแค่ตั้งน้ำเปล่านะคะตามฉลากข้างหลังตั้งน้ำเปล่าต้มเลยใส่ผักเนื้อปลาก็มีอยู่แล้วข้างในนะคะ
ค่ะ อ
แลแล้วเหนื่อยเลย
ตัวนี้อายุการเก็บได้หนึ่งปีนะคะ
า หนึ่ง ปีนะคะเออ
ค่ะ ส่วน ทานเดียวว่าไม่ยากอีกแกงเลยเอาแบบนี้ก็ได้นะคะนี่คือแกงไตปลาเอาไปคลุกข้าวกินได้เลย
อ่าเดี๋ยวสมมติถือ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คลุกข้าว
หายนี่
อานั้นคลุกข้าว
กินได้เลย ค่ะ
คลุกข้าวกินได้เลย
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
อ๋อ อันนี้คือเชคคุกค่าเลย อือ
ค่ะ
เป็นไตปลาแห้งไงที่กำลัง
หือ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวให้จบรายการนะพี่โอ
ฮิตอยู่ตอนนี้
พี่โอไปหุงข้าวนะ แล้วก็เดี๋ยวน้องสาวหน่อยเฉยเองอันนี้นะคะ เอาไปคลุกข้าวยิงด้วยข้าวได้ไข่เจียวร้อนๆ
ค่ะ
โอ้ยกับผักเนาะโอ้โห
สุดยอดเลยค่ะ
ฟิน
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าหันไปเลยเวลา
อันนี้ อันนี้เอาไว้มือเที่ยง
เออมือเที่ยงแต่เอามือนี้ก่อน
เอาเอามือเช้าก่อน เอามือเช้าก่อน
มือนี้ก่อน หันไปเลยเนี่ยก็คือแบบว่าพลาดไม่ได้นี่ก็คือเป็นการต่อยอด
อืม
ค่ะ
จากเครื่องแกงมาเป็นซาลาเปาไส้คั่วกลิ้งนี่ยังได้เห็นเลย
ค่ะ
บอกว่าเป็นแห่งแรกของสงขลาเลยก็ว่าได้สำหรับซาลาเปาคั่วกลิ้งสมใจนึก
นะคะ ค่ะ อืม ใช่
ไม่ธรรมดา
ต้องแตะก่อนนะว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันเนี้ยจริงๆเลยเดี๋ยวเราเปิดให้แล่แล้ว
เราอยากได้แบบนิ่มร้อนๆเนี่ยนะ
หม้อร้อน
<laughs> เราอยากได้แบบร้อนๆได้ไหมคะ
<laughs>
อืม
อืมอยากร้อนๆเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ในซึ้งให้ทีมงานเอาเกะนะให้นะคะ
ระวัง
นี่ร้อนๆนะคะ
นี
เออ
่ ความ signature
อยากได้แบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวถามที่มาก่อนว่าใส่เราถึงมีแนวคิดที่เอาเครื่องแกงเนี่ยมาทำเป็นซาลาเปาคะ
เออก็คือ
อ่านี่นี่นะคะ เอียงให้ให้ทีมงานเอียงเลยนะคะอ่
ก็คือตอนนั้นพี่ ตอนนั้น
ค่ะเชิญเลยค่ะ
า
พี่ ตอนนั้นพี่ไปอบรมของ อ่า ศูนย์วิทย์นะคะที่ศูนย์วิทย์ไปอบรมเรื่องการคิดนอกกรอบ
ค่ะ อื
ค่ะ
ถึงก็เลยเราก็เลยมาคิดว่าซาลาเปายัง
ม
อ่า มันโถยังไปกินกับขาหมูได้เลย
อ่าทีมงานเอามา เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
ทีมงานยืน
อ่า
ถึงที่นี้
มาเลยค่ะ
ทีมงานให้แบบเต็มใจเลยค่ะ
อ่าเออยืนมาเลย
อ่า ถึงที่นี้พันเผือต่อค่ะ
ก็
นะคะ
พอหลังจากอบรมเสร็จแล้ว
คือว่า เอ่อพอเราก็เลยว่า
ข้อเรือนฮิตก่อนนะ
ซาลาเปาเนี่ยมันโถยังกินกับข้าว
ค่ะ
ค่ะ
หมูได้เลยเนาะทำไม
อ
เออ
ซาลาเปาเราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้กับเครื่องแกงไม่ได้นะคะ
่า โอ้ย
ก็เลยทำเป็นซาลาเปาไส้คั่วกลิ้งนะคะ
เดี๋ยว ค่ะ
บอกแล้วจะไม่เชื่อ
อ่า โดย
อ่ะมาดูพร้อมๆ
โดย
เอาให้พี่
กัน
โดยการโดยการพัฒนาจากสถาบันอาหารนะคะได้เข้ามา
โซโอเช็คก่อนนะ ค่ะ
ค่ะ
ช่วยพัฒนาสูตร
อ๋อ
พัฒนาสูตร แล้วก็การทำทุกขั้นตอนนะคะได้สถาบันอาหารเข้ามาช่วยพัฒนาตรงนี้
อืม
แล้วก็จนได้มาตรฐาน และจนได้ อ่า มีเขาเรียกว่าไอ้แยกโภชนาการอะไรแล้วได้อย.
ค่ะ
ด้วยนะ
แล้วก็มันลงตัวเพราะว่าพี่แหม่มบอกว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอาเครื่องแกงมาถึงมาใส่เลยในซาลาเปาแล้วมันจะเป็นซาลาเปาคั่วกลิ้งได้ที่มันมีสูตรมีกระบวนการมีการลดความเผ็ดความ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
นุ่มนวลความอะไรกว่าจะมาเป็นซาลาเปาหน่วยนี้คือไม่ง่ายแต่ทำได้แล้วตอนนี้ด้วย
อา ค่ะ ไม่ง่ายค่ะ ค่ะ
สมใจนึกและ
ค่ะ โดยสมใจนึกนะคะ โดยเราอยู่กับกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ อุตสาหกรรมภาคด้วยนะคะอุตสาหกรรมภาคสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
แล้ว
ขออนุญาตทอดแมสนะคะ
ค่ะ
โอ้
ชิม
เพื่อ
พี่แมม
ได้เลยชิมได้
จะได้ให้แล่
พี่แมมค่ะต้นแรงนะ
ร้อนๆไหมคะ ชิมได้ร้อนๆเออหอม
เดี๋ยวให้แล่นะคะเอาคุณผู้ชม
อ้าว
สำหรับเครื่องแกงนะคะเอาละค่ะ
มันหอมมาก มันหอมมากเลย
อืม
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
เออ
นี่
นี่
มาของพี่โอตามจนเย็นเลยไงของน้องเจ้าหน่อยขึ้นขึ้นจากจึงเลยนะคะ
อา เออ
ให้แล่ว่าความเครื่องแกงข้างในข้างในเนี่ย
โอ้ยร้อนค่ะ
ร้อนร้อน
เป็นไส้ไก่ซับ
คุณผู้ชมค่ะร้อนค่ะ
ค่ะไส้ไก่ค่ะ มีฮาลาล
อื
เป็นไส้
นะคะ
ม
ไก่ซับมุสลิมทานได้
อ๋อแล้วก็นี่มีไข่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีไข่ด้วยจะมีกุนเชียง
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมขาวๆนั้นขาวๆไข่
จะมีกุนเชียงไก่ด้วยค่ะ
อ๋อตอนนี้ครัว
อ๋อ
อา
กลิ้งสำหรับซาลาเปาเนี่ยมีกี่แบบคะก็คือมีอันนี้อันเดียวที่เป็น
อ่า
signature เลยไหมคะ
ค่ะตัวนี้เป็น signature เลย ตอนแรกเราก็ทำมีซี่ทรายนะคะ
ค่ะ
เป็นเจอซาเปาไส้ ซาเปาสี่สหายค่ะ
อืมมีสีสายสี
ก็คือ
อืม
ตัวสีเหลืองเนี่ยเราจะทำจากสี
สหาย
อืม
ของฝักทองนะคะ
ค่ะ
เอ่อแป้งเนี่ย
อืม
ทำจากฟักทองสีสีใช่ใช่ค่ะใช่สีของฟักทองค่ะ
ฟักทองตัวแป้งข้างนอกนี่ใช่ไหมคะ ส่วนข้างในก็จะเป็นเครื่องแกงที่ผสมกับไก่สับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ความเป็นพริกไทย
อ่าความเป็นเครื่องแกงอะความหอมของเครื่องแกง
อะไรต่างๆพูดสิ
พูดไม่ออกอยู่กิน
<laughs> จึงก็ใส่ไข่ลงไปด้วยเพื่อความนุ่มนวล
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้การตอบรับซาลาเปาคั่วกลิ้งเนี่ยเป็นมันเผือบางคะ
ตอนนี้ก็การตอบรับของซาลาเปาก็อยู่ในเอ่อเอ่อในขั้นตอนที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าทางหน่วยงานทางในอำเภอของอำเภอสะเดาหรือว่านายกเทศบาลอะไรเนี่ยก็จะมีการประชุมก็จะสั่งเป็นเบรกเป็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อ
อ
ซึ่งเรา
ืม
ืม
ก็ได้
นี่
ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู
พี่โอ ใช่ แต่ว่าต้องบอกว่าก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะซาลาเปาโลกนี้หรือว่าโลกอื่นๆก็ห้าล้านไม่ต้อง
อืม
ค่ะห้าล้านค่ะ
เพ อืม
อืม
แต่มันอร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อย
ค่ะ
อืม ไม่ได้ไม่ได้อวยนะ
นั่นแหละค่ะ
จริงๆ มันร้อยจริงๆนะคะนี่
มันจะมีความเป็นเครื่องแกง
ต้องบอกว่าตอนนี้ผู้ช่วยบอกก็เราว่าเห็นไหมอร่อยจริงๆ ไม่ได้ขี้โม้เห็นไหม
เพื่อจะให้ทุกคนจินตนาการไปพร้อมกันว่า
อืม
ซาลาเปาปกติเราจะนึกถึงไส้ไก่ซับหมูซับสังขยาไส้ครีมใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยจะเป็นซาลาเปาไส้คั่วกลิ้งเราก็จะนึกถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
แวกแนวขึ้นมานิดใช่
อารมณ์เวลาเราทำกับข้าว
ใช่ แต่ว่าหลายคนบอกว่าอุ้ยแล้วคั่วกลิ้งนี่จะเผ็ดไหม
ค่ะ
ไม่แพ้
ไม่เผ็ด
ค่ะ
ไม่เผ็ดนะคะ มันจะมีความหอมของเครื่องแกงเนี่ยน้อยๆนะ
แล้วก็ ไม่ใช่หอมนะ
ค่ะ
อืม
เป็นความเครื่องแกงเลยอยู่ใน
เออ
เราปรับสูตรจนว่ามันเข้ากันนะคะด้วยทางสถาบันอาหารตอนนั้นเขาก็มาช่วยส่งผู้เชี่ยวชาญมา
ซาลาเปา อืม
อืม
ช่วยในการปรับสูตรปรับขั้นตอนต่างหลายอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม การตอบรับเป็นเป็นผือบางคะสำหรับตอนนี้
การตอบรับตอนนี้ก็ดีค่ะเหมือนได้บอกอะทางหน่วยราชการทางนายอำเภอสะเดาแล้วก็นายกเทศบาลเมืองสะเดาก็เวลามีประชุมอะไรเขาก็สั่งเป็นเบรกบางแล้วก็ขายในเพจใน
อืม อืม
อืม
เพจของบ้านเล่าบางไรบางในเพจสมใจนึกด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
มีฟังอยู่นะ
ค่ะ <laughs> ก็คือว่าตอนนี้ตอนนี้กำลังเมามันอยู่กับซาลาเปานะคะขออนุญาตพูดไปบ้าง
ไม่คือแบบ ของพี่ส้มโออะคือเย็นนะ
ค่ะ
แต่ของน้องสาวหนุ่ยนี่มันร้อนนะ
เออ ร้อนแล้วมันร้อยหนุ่ม
แล้วก็ที่จะบอกคือถึงแม้ว่าจะตั้งจนเย็นแล้ว
อืม
ก็ยังร้อยค่ะ
ก็ร้อยใช่ไหม
ยังหนุ่มใช่ไหมคะ
ยังนิ่มแป้งก็ยังนิ่มแป้ง
ค่ะ
นี่
ไม่แข็ง
ฉะนั้นแฟนคลับของเราต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะ อยากกินซาลาเปาหรือเครื่องแกงนะคะ
อืม
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยนะคะ
อืม
แคปหน้าจอไว้เลยนะ
ค่ะ
ว่ามาจากพิราบขับเขานะคะ
ค่ะ
ก็จะได้โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยขึ้นไม่ทันเลยนะคะ
ค่ะ
กลืนไม่ทัน
สำหรับสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือโปรโมชั่นนะคะสั่งเครื่องแกงชนิดไหนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแถมคั่วกลิ้งถึงเป็นเสือ
อืม
signature นะคะ
อ๋อ
ให้ หนึ่งหนึ่งซองถ้าสมมติว่าสั่งแกงเขียวหนึ่งซองเราก็ให้เกลือคั่วกลิ้งนี้หนึ่งซองนะคะ
ค่ะ
สั่งซาลาเปาเนี่ยเราก็จะแถมคั่วกลิ้งนี้ไปด้วยนะคะ
โอ
อืม พี่แหม่มคะ
ค่ะ
อยากทราบราคาค่ะ
้
ราคาซาลาเปาเนี่ยกี่บาทคะ
อ่าลูกขนาด
โลกละ
ถ้าเป็นลูกขนาดนี้
นี้เราจะขายอยู่สิบห้าบาทค่ะมันจะมีลูกใหญ่ก็คืออยู่สิบแปดบาทนะคะ
สิบห้าบาท อื
ยังมีเยอะกว่านี้เลย
ค่ะ
มอ่ะโลกนี้นะ
ค่ะ
พี่ส้มโอถือไว้ค่ะ พี่ส้มโอนี่ลูกนี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ต่อฝ่ามือ
ค่ะ
มีลูกขนาดใหญ่กว่านี้แค่ราคาเพียงสิบแปดบาทโอ้ถูกมากไม่ถึงยี่สิบบาทเลยนะคะ
สิบแปดบาทค่ะ ค่ะไม่ถึงยี่สิบ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนในของเครื่องแกงครัวกิ้งรั่วที่เป็นเครื่องแกงแบบซองแบบนี้ค่ะราคาพันผือค่ะพี่แหม่มคะ
บาทเลย สำหรับเครื่องแกงทั่วไปก็คือแต่เครื่องเป็นเครื่องแกงสำเร็จรูปนี้นะคะ ก็คือเอาไปแกงตามวิธีปรุงนะคะกะปิไม่ต้องอ่าน้ำตาลอะไรไม่ต้องหาเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ปรุงเสร็จหมดแล้วต้มน้ำให้เดือดซะอย่างเดียว
ก็คือ ปรุงเสร็จไว้เลยนะคะทุกทุกเครื่องแกงนะคะที่เป็นเครื่องแกงแบบนี้ทุกเครื่องแกงก็คือห้าสิบบาทนะคะ
ค่
อืม
ห้าสิบบาททุกเครื่องแกงนะคะ
ะ
ส่วนที่เป็นน้ำแกงแบบนี้
ค่ะ
ก็จะหกสิบบาท
อ๋
หกสิบบาท
นะคะนี่ราคาเดิมยังไม่ขึ้นนะคะ
อ
ถึงสินค้าจะขึ้นราคาแต่เราก็ยังไม่ขึ้นราคาแล้วก็คุณภาพยังเหมือนเดิม
ถ้า ถ้าทุ่งเปิบฐานาล่ะคะพี่แหม่มคะ
ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ
ทุ่งเติบฐานานี่ก็คือยังไม่ขึ้นราคาเหมือนกันค่ะหกสิบบาทเหมือนกัน
ราคายัง อ๋อหกสิบบาทเหมือนกัน
แต่แต่ทุ่งย้ายข้างหน้ามันจะต่างกับทุ่งนี้แค่ว่า
อืม ปริมาณใช่ไหมคะ
ปริมาณก็คือตัวนู้นมันจะมีน้ำอยู่แล้วนะคะคือเรา
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องผสมน้ำแล้วตัวข้างหน้านั่นก็คือว่าฉีกซองตั้งไฟ
ไปถึงก็ต้มให้เดือด
อืม
แล้วก็เอาน้ำล้างซองน้อยๆก็เทลงไปแล้วก็พอเดือดก็ใส่ปลาใส่ผักกินได้เลยเหมือนกัน
ใส่เนื้อเลย อ๋
ค่ะ
ถ้าตัวนี้ก็คือหนึ่งซองนี้ก็คือเอาน้ำซองซองนี้นะคะพอ
อ ไปส้มน้ำ
ค่ะ
มันเดือดก็ใส่ปลาใส่ผักก็กินได้เลยเหมือนกันมันเป็นสูตรเดียวกันรสชาติเดียวกันเพียงแต่มันต่างกัน
อืม อืม
อืม
แต่ตัวตัวผสมน้ำไม่ผสมน้ำซึ่งตัวเนี้ยพี่ทำเพื่อจะส่งต่างประเทศ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
โดยอายุตัวนู้อายุอยู่ได้หกเดือนมันมีน้ำแต่ตัวนี้
ะ ป้องกันทุ่งแตกทุ่งรัว
อ๋อ
มันอายุอยู่ได้หนึ่งปี
หนึ่งปี
ระวังการ
ค่ะ
อืม
ขนส่งพี่แหม่มคะหลังจากนี้เรามีแนวทางในการต่อยอดผลิตภัณฑ์นอกเหนือจากซาลาเปาคั่วกลิ้งนี้เลยไหมคะ
ค่ะค่ะ
สั้นๆก่อนที่เวลาอีเม็ดเดียวค่ะ
มีค่ะมีค่ะตอนนี้ก็คือเอ่อเรามีผลิตภัณฑ์ไหมอยู่ช่องสามตัวนะคะที่กำลังจะออกมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ตัวที่โคลดมาแล้วก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซี
อ๋
ค่ะนะคะ
ฟู้ด
อ
ซึ่งต่อยอดจากเครื่องแกงนี้นะคะแล้วก็ยังมีอีกสองตัวเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
เอ่อรอชมทางหน้าเพจเลยนะคะว่าสองตัวที่มานางเอกนั้นจะเป็นใคร
นี่
นี่มีนางเอกแล้วนะคะ
สุดท้ายค่ะพี่แหม่มคะได้เชิญชวนลิ้มลองทั้งเครื่องแกงแล้วก็ซาลาเปาคั่วกลิ้งสมใจนึกสั้นๆหนึ่งนาทีเชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาในเพจของเครื่องแกงสมใจนึกได้เลยนะคะค่ะค่ะก็สำหรับทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปในเราขายในออนไลน์นะคะในเพจดังๆสองสามเพจนะคะเข้าไปติดตามได้นะคะแต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการนี้เดี๋ยวเราจะเทมนะคะสื่อหนึ่งเทมครัวกิ้งอีกหนึ่งสื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าซองอ่ะเทมครัวกิ้งไปห้าซองนะคะ
อืม
ว้าว
ค่ะ
สำหรับแคปหน้าจอมาเลยนะคะทักมาเลยว่า
แหล่จากพิราบขับเขา
ได้แลกจากปีหลับขับข้าวนะคะวัน
อืม
ค่ะ
นี้นะคะเสือห้าร้อยบาทขึ้นไปเราแถมฟรีขอค่ะคนส่ง
ค่ะ
นะคะจะตั้งอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เออใช่
ตัวนี้
นี่
เลยค่ะนี่นะคะ
ล่าสุด
ค่ะ
ตัวนางเอกเทพี
ที่บอกเล็กเดียว
ค่ะ
แหม่มเล้งนะคะ
ค่ะตัวนี้น้องไม้สาววัยรุ่น
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เออให้เห็นแค่นี้พอค่ะเพราะเวลาของเรานั้นหมดเสียแล้วนะคะนี่
นี่น้องใหม่ล่าสุดวัยบริสุทธิ์ ใช่ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แหม่มมากเลยค่ะสารพีอิสโรเดินทางไกลมาจากสะเดาวันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรารวมถึงช่องทางการจำหน่ายเครื่องแกงส้มใจนึกของดี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมืองสงขลาแล้วก็ซาลาเปาคั่วกลิ้งด้วย ขอบพระคุณค่
ค่ะ
ขอบพระ
ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะลากันด้วยบรรยากาศไม่ต้องอิจฉานะคะสมกับซ่าหนุ่ยแล้วก็พี่แหม่มเราจะกินซาลาเปาโชว์กันค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมมาก <chuckles>
ถ้าสนใจก็ไปสั่งได้ในเพจเครื่องแกงส้มใจนึกวันนี้เวลาแม็กแล้วลาไปก่อนสมโอน้องซ่าหนุ่ยพี่แหม่มพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ กินก่อนนะ